อย่างมะละกออย่างที่เห็นเนี่ยใบมันอาจจะดูแปลกๆคือเราไม่ได้ขายแต่ลูกอย่างเดียวนะใบก็ขายได้ก็ตกใจว่าเฮ้ยเขาไปทำอะไรเขาซื้อได้ด้วยเหรอแต่ก็ขายนะเพราะว่าใครซื้อก็ขายอย่างวันนี้เก็บไปแล้ว10 กิโลโลละ30 บาทผมก็ได้แล้ว300 บาทกับใบมะละกอ รอบตัวเราอะไรที่มันกินได้นี่มันขายได้หมดเลยเราไม่ต้องไปตามกระแสว่าอะไรแพงแล้วไปปลูกให้ดูรอบตัวเราว่าอะไรมันสามารถสร้างเป็นรายได้ได้ให้เอาตัวนั้นและที่สำคัญเลยอยากให้ดูตลาดว่ามันมีความต้องการของตลาดสูงและมากน้อยขนาดไหนที่ขายได้มากสุดคือผักบุ้งจีนโหระพากะเพรารองลงมาก็ชะพูเตยแต่ที่เขาซื้อกันอยู่นะอย่างบางประเทศก็เม็ดขนุนใบมะละกอ ยอดมะรุมยอดมันสำปะหลังยอดมันเทศใบมะม่วงใบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณ 400-500 กิโลกรัมต่อวันเท่าที่จำได้หลักๆก็จะมีสวิตเซอร์แลนด์เยอรมันอังกฤษแถบอเมริกาก็มีทางเอเชียก็มีตุรกีมีญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้ การที่เรามาปลูกอย่างเงี้ยไม่ไปปลูกอย่างอื่นน่ะมันมีอยู่แล้วโดยธรรมชาติถ้าชะพูนี่เราปลูกครั้งก็อยู่ไปตลอดเตยปลูกครั้งก็อยู่กับเราไปตลอดชะอมนี่ก็อยู่กับเราตัดแล้วก็แตกโหระพากะเพรานี่น่าจะ8 เดือนถึง1 ปีถ้าส่วนตัวมีประมาณ10 ไร่รวมๆแล้วก็เกือบ20 ชนิดถ้าเราก็ต้องดูว่าที่มันเหมาะยังไงถ้าเกิดเป็นคันที่สูงหน่อยอย่างมันสำปะหลังอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลงไว้ตามคันไม้ผลเราก็ปลูกไว้แล้วก็เอาพวกล้มลุกผักเลื้อยอะไรอย่างชะพูอะไรเงี้ยปลูกไว้โคนเขาก็จะอยู่ด้วยกันแล้วก็ขอบบ่อขอบร่องน้ำเนี่ยเราก็ปลูกเตยก็ค่อยๆจัดสรรพื้นที่ให้มันเหมาะกับพืชนั้นๆเราก็ไปเอาอันนั้นมาเพิ่มมูลค่าเท่านั้นเองผักพวกนี้เขามีทำกันอยู่แล้วพวกโหระพากะเพราอะไรเงี้ยโดยผ่านพ่อค้าคนกลางก็โลละ3 บาท 5 บาทมันก็มีความรู้สึกว่าจะทำยังไงให้มันแพงกว่านี้คนที่เขาบอกว่าเขาส่งผักออกต่างประเทศเขาพูดซะเหมือนมันยากตอนปี 2530 ผมเป็นเยาวชนแลกเปลี่ยนไทยแคนาดาก็ไปอยู่ประเทศแคนาดาก็มีความรู้สึกด้วยว่าทำไม Make in Thailand มันมีแค่ข้าวกับน้ำปลาพวกกล้วยพวกอะไรที่มันของไต้หวันทั้งนั้นเลยทำไมของไทยเยอะแยะก็เลยยังคาใจเรื่องที่เขาส่งกันยังไงมันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราไม่มองให้มันง่ายๆแล้วลองทำดูซิความยากคืออะไร พอมาทำแล้วเอ้าก็แค่เด็ดใบเสียออกเด็ดใบแหว่งออกตัดให้มันสวยมาเรียงให้มันเสมอเพราะคนที่เขาส่งออกมาสอน เช้าเนี่ยเราตัดผักมาใช่ไหมแล้วเราก็มาแต่งมันอาจจะไม่สวยอย่างนี้นะแต่เราก็ต้องมาเด็ดใบเสียๆแล้วเรามากำให้พอดีแล้วก็ตัดให้เสมอเรียงยอดให้มันเท่ามันก็จะดูสวย อย่างผักบุ้งเนี้ยแล้วเกี่ยวมามันก็จะมีใบที่รกๆอะไรเงี้ยเราก็มารูดแต่งให้ดูสวยอย่างนี้แต่ถ้าล้างเราจะล้างน้ำประปาเลยเปิดให้มันไหลตลอดก็เดี๋ยวเรามีตะกร้าอยู่อย่างเงี้ยแต่ละบริษัทเรารับออเดอร์มาเราก็จะใส่ตะกร้า แล้วเดี๋ยวจะมีรถห้องเย็นของแต่ละบริษัทมารับ พอรับแล้วเขาก็จะเข้าไปจัดการอีกทีหนึ่งถามว่าทำไมเราไม่จัดการไปเลยจะได้แพงกว่านี้ มันมีเรื่องของต้นทุนแล้ว มันต้องมีห้อง ต้องมีโรงแพ็ค มันต้องมีแรงงานมาแพ็ค แล้วถ้ามันบวกลบ สมมุติมันขึ้นมาอีกโลละ10 บาท แต่เราต้องมาจ้างคน 3 คน 4 คน แล้วต้องมาสร้างโรงเรือนเนี่ย ผมว่ามันสู้อย่างนี้ดีกว่า มันจบเป็นตอนๆไป กลุ่มปลูกผักพื้นบ้านปลอดภัยจากสารพิษทีแรกเลยเราตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมา ก็ชวนคนที่มีความสนใจแล้วมาทำร่วมกันมาจะได้มีสินค้าขายอย่างต่อเนื่อง เพราะถ้าเราทำคนเดียวบางทีช่วงการเปลี่ยนแปลงฤดูเนี่ยมันก็มีปัญหาโรคพืชโรคอะไร ผลผลิตได้ไม่ตรงเป้า แต่ถ้าเรารวมกันแล้วใครเก่งขายก็ขายใครเก่งผลิตก็ผลิตแล้วรวมเป็นกลุ่ม ตอนนี้เราเป็นแปลงใหญ่พืชผักตำบลสิงหนาทพอการกำหนดราคาเนี่ยมันจะชัดเจนในเรื่องของการซื้อขายกันเรามีค่าบริหารจัดการโลละ 5 บาท ก็จะประกาศไปให้เห็นเลยว่าถ้าโลละ 30 ลูกทีมก็จะได้ไป 25 บาท อย่างการประกันราคาเนี่ยมันมีข้อดีคือสามารถกำหนดตายตัวเลยว่าเราจะมีรายได้เท่าไหร่ แล้วไม่ต้องไปเสี่ยงกับราคาที่มันขึ้นมันลงแบบผันผวน ขึ้นมา 2 วันแล้วลงไป 2 เดือน แต่ถ้าทำอย่างเงี้ยเราประกันราคาเนี่ยรายได้เราจะสม่ำเสมอ ถ้าเราสามารถผลิตสินค้าได้ เขามาสอนว่าให้ตัดแต่งยังไงแล้วมันถึงจะได้มาตรฐาน เขามาทำให้เราเข้าใจว่าความว่าสวยไม่ใช่ใหญ่โตมโหฬารแค่มันไม่เน่าแล้วเราต้องใช้หลักตลาดนำการผลิต ศึกษาว่าเขาต้องการยังไงแล้วทำไปออกไปอย่างที่เขาต้องการ เราก็จะไปต่อได้ บริษัทผู้ส่งออกเป็นร้อยๆบริษัทในประเทศไทยเราเนี่ยเขาจะทำเรื่องการส่งออกกับต่างประเทศ ส่งร้านอาหารส่งห้างส่งตลาดเขาก็จะติดต่อเข้ามา เพราะว่าเรามีใบ GAP อ่ะเราไปสมัครมันจะมีชื่อมีเบอร์โทรมีที่อยู่เราอยู่ที่กรมวิชาการ บริษัทต่างๆ เหล่านี้เขาจะเข้าไปที่กรมวิชาการแล้วเขาจะไปดูว่าใครมีผักอะไร ที่เขาต้องการก็จะโทรมาถ้าตอนนี้วันหนึ่ง300-400 โลก็ถ้ามีอีก 300-400 โลก็ขายได้ แต่ต้องทำความเข้าใจหน่อยนะว่า ผมไม่ใช่ตลาดทั่วไป บางคนเข้ามาแล้วคิดว่ามีเท่าไหร่ก็มาขาย ผมต้องแล้วแต่ออเดอร์ว่าเข้ามาวันนี้มีผักอะไรเข้ามา แต่ละสัปดาห์มันไม่ได้มี step เดียวทุกวัน แล้วแต่ว่าเขาต้องการผักอะไรไหนฉะนั้นเราจึงต้องปลูกหลากหลาย เพื่อให้มันมีรายได้ ด้วยประสบการณ์คนเราไม่เท่ากันการที่จะเข้ามาถึงจุดนี้ มันมีจังหวะและโอกาสแล้วก็ประสบการณ์ด้วย แต่ใจเราต้องมีเป้าหมาย ต้องมีความทะเยอทะยานอยากจะมาให้ถึงตรงนี้ พูดถึง 300-400 โลโลละ 5 บาทผมได้แล้ววันเท่าไหร่ บอกให้คิดกันเอาเอง ภูมิใจและมีความสุขที่สุดแล้วก็เนี่ยแหละตัวตนของผม ผมไม่ต้องใส่เสื้อแบรนด์เนม ผมไม่ต้องแต่งตัวหรู ผมไม่ต้องขับรถแพง สิ่งที่ได้ไม่ใช่เงินอย่างเดียว หลายคนที่ออกจากงานมาได้คุยกับลูก ได้อยู่พร้อมหน้า แต่โคตรสุขเลยอ่ะ การค้าหรือธุรกิจบางทีแพงไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดนะ ขายได้สิเป็นสิ่งสำคัญที่สุด โดยการเอาตลาดนำการผลิต